ฮายอาภาพรไม่โบ ถูกสลากลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัว 30 50 ใบ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขท้าย 2 ตัวคือหมายเลข 30 นักร้องลูกทุ่งชื่อดังโพสต์คลิปลงใน IG วางลอตเตอรี่เรียงรายจำนวน 50 ฉบับ พร้อมกับข้อความว่าไม่โบค่ะ รอดค่ะ 50 ใบ ยังไม่ได้ตรวจรางวัลที่ 1 เดี๋ยวเจอกันในคลิปฮายยังบอกว่านี่แค่รางวัลเลขท้าย ตนยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นอีก ซึ่งคาดว่าอาจจะถูกรางวัลที่ 1 ก็ได้ เพราะมีสลากที่มีเลขท้าย 08 อยู่หลายใบ และยังได้เล่าต่ออีกว่าตนได้ไปเหมาลอตเตอรี่จำนวนหลายหมื่นบาท และมีเจ้าหนึ่งจะให้เหมา แต่ขายจับเป็นชุด 10 ใบ ตกใบละเกือบ 200 บาท ตนจึงไม่ได้ซื้อเจ้านั้นมา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ทำอะไรอ่ะ
เรียงค่ะคุณขา โอ้ย ไม่โบค่ะคุณ พอดีเลย หลักแสนพอดีเลย50 ใบ อ่ะส่องมาดูดิมาดูดิ ไม่โบ ทุกคนเป็นยังไงบ้างส่งข่าวกันสิ อ่ะไล่มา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 ใกล้ๆไล่มาใกล้ๆ50 ใบ2ตัวแต่ยังไม่ได้ตรวจเลขอื่นนะคะอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้เพราะรู้สึกว่า08มีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็สาธุขอให้รางวัลเข้าแต่ตอนนี้50 ใบ เบาๆก่อน 100,000 บาทซื้อมาประมาณ 70,000 ไปเหมาร้านเหมือนเดิม เหมาเหมือนเดิมไม่มีผิด เขาไอ้นี่ค่ะช่วยให้ช่วยซื้อดีนะอีกเจ้าหนึ่ง 40,000 บอกช่วยหน่อยเขารวมเป็น10 ใบบอกไม่ไหวเพราะเขาขายแพงเกินนะคะ ขายชุดหนึ่งต้องเท่าไหร่อ่ะใบเกือบ200ฉันสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ อีนั้นอีฉันพูดเรื่องจริงนะอีฉันไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะมันแพงเกินไปนะคะคุณขาถ้าฉันไม่ถูกอีฉันก็โบสิคะ ใช่ไหมคะดีนะเนี่ยอีฉันหยุดเลยฉันขึ้นรถเลย สวยๆขอให้โชคดีทุกคนนะคะ50 ใบค่ะงวดนี้โอเคค่ะไม่โบค่ะ